พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมลงจากภูเขาทองมาแล้วนะครับผมอยู่ที่สะพานร้องไห้ ชื่อจริงๆ ชื่อว่าสะพานมหาไทยอุทิศนะครับพุทธศักราช 2457 นะครับผมสะพานร้องไห้ครับ ข้างๆจะเป็นคลองมหานาคคลองแสนแสบ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าไปทางด้านนั้นเป็นคลองแสนแสบแล้ว ถ้าทางด้านนี้จะเป็นคลองมหานาคอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับมันจะมีบอกอยู่ครับคลองมหานาค ใช่ใช่นั้นสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ใช่ครับพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่7ครับผม วันนี้เป็นจุดขึ้นเรือครับ เรือจากผ่านฟ้าไปโบเบและยาวไปถึงบางกะปินะครับเดอะมอลล์บางกะปิ บางกะปิวัดศรีบุญเรืองนะครับ เนี่ยครับสะพานร้องไห้ ใช่ครับ มีตราของรัชกาลที่5ด้วยนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ รถเยอะครับรถเยอะ คนเดินผ่านด้วย อาจจะถ่ายยากสักนิดนึง ใช่ครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตราสิงห์ นะครับผม ใช่ครับ นี่ตราสิงห์จริงๆก็มีทั้งสองฝั่งแหละครับแต่ว่าฝั่งนั้นจะสว่างกว่าฝั่งนี้จะดูย้อนแสง <laughs> ย้อนแสงใช่ครับ ย้อนสักนิดหนึ่งนี่แล้วเนี่ยสวย โอเคทีนี้เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันที่ตึกเก่าได้เลยครับ ตอนนี้เป็นจุดแบบรอยต่อพอดีนะระหว่างคลองมหานาคต่อคลองแสนแสบ ใช่ช่วงนี้พิเศษเลย นะครับผมพอดีดูวิวทางภูเขาทองแล้ว เจออะไรเด็ดๆมาซึ่งก็เราก็พามาจุด เด็ดๆเรียบร้อยแล้วซึ่งก็คือผู้หญิงนั่นเองครับไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นนะครับเป็นตึกเก่าครับเดี๋ยวพาไปดู sorry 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 นี่ครับร้าน JD โอ้โห ร้านชื่อว่า JD เดินเข้าไปข้างในก่อนไหมครับ เลนนอกเสี่ยงมากเลยเพราะว่ารถเยอะมาก และตรงนี้ ID เลยสักอย่างข้างๆจะเจอกับภูเขาทองด้วย นะครับ นี่ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเฉลิมชัยค้าวัสดุเพราะตรงนี้จะเป็นย่านที่ค้าไม้นะครับ ศรีธนกิจ นะครับผม นี่ครับสถานีดับเพลิงภูเขาทองครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงามครับทองเฮง ออกมาได้แล้วใช่ไหม ใช่หลบมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตึกเก่ากันเลย นะครับ นี่เพราะว่าด้านนี้นี่เขียวๆ เรียงยาวกันไปอันนี้ครับทางลัดเข้างานวัด ต้องค่อยๆเดินนิดนึงครับคนก็เดินผ่านรถก็วิ่งรถก็ขับมานะครับตอนนี้ ค่อยๆค่อยๆ ใช่ครับเพราะตรงนี้ตึกเก่าสวยๆเพียบเลย นะครับ มาแล้วเริ่มจากตรงนี้เลยครับร้านพยอม โอเค ร้านพยอมนะครับนี่ครับร้านอาหารภูเขาทอง ใช่ นี่ร้านแรกเลย ใช่ นี่ครับบรมบรรพตภูเขาทอง ใช่ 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 sorry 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 โอเคก็จะเป็นทีละสองตึกเลยทีละสองคูหาเลยแล้วกันนะครับทีละสองคูหาแรก ขาวๆกับเหลืองๆนะครับ ใช่งานนี้ครับงานวัดภูเขาทองครับวัดสะเกษ8 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567นะโอเคยังไม่ผ่านเพราะว่าเขาหยุดยืนอยู่นะครับ โอเค นี่โอ้โหนี่เลย คู่กันเลย ใช่ อันนี้ครับ Hospitality Experience นะครับผมมีรถมาจอดพอดีเลย นะครับ ซึ่งเขาก็อาจจะกำลังหลงทางหรือว่าโลเลยหรือจะจอดอะไรสักอย่างอยู่ นะครับผม มาปิดช่องเราเป๊ะเลย นะครับ นี่ครับ จริงๆทีละสองก็ถูกแล้วแต่ว่าบางทีมันไม่เป็นชุดเดียวกัน ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้ตึกสวยมากๆนะมันมีความเป็นตึกเก่าอยู่ เขาเรียกว่าแบ่งชุดๆเลยซอยกันเป็นชุดๆใช่ บางทีเป็นคูหาเดียวบางทีเป็นสองคูหา เนี่ยเขียวกับเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้โรงขายไม้ยู่ไถ่ อาจจะมีคนพูดระหว่างทางก็ปล่อยเขาครับไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ครับ ดียิ่งเจริญครับผม อันนี้โดนบังนะ ผมมีตุ๊กตาด้วยนะครับ มีคาปิบาร่ามี โอ้โหโดเรมอนมีลาบูบูนะครับ โอ้โหอันนี้ตึกสวยๆเลยนะครับ ใช่ครับด้านขวานี่คือแบบโอ้มีแบบชั้นดาดฟ้าด้านบนนะ โอ้โหแบบคลาสสิกมาก นี่คลาสสิกมาก ใช่ใช่ใช่ เนี่ยยิ่งเจริญ นะครับผมอันนี้โดนต้นไม้บังนะ จะบดบังทัศนียภาพเล็กน้อย โอ้อันนี้มียิงปืนด้วยนะครับ ใช่โอ้โห นี่น่ารักเชียว โอ้โดเรมอนด้วย น่ารัก หมีภูด้วยน่ารัก หมีภู ฮิปโปด้วย โหน่ารัก โอเคครับนี่ครับชื่อบริษัทเคผลิตภัณฑ์ไม้ประเทศไทยจำกัดดูตึกแล้วก่อน นะครับผมโอ้โหแบบมีความเป็นตึกเก่าอยู่นะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ น้ำยากะทิน้ำยาป่าโอ้โห ใช่ ใช่อันนี้ก็สวยแซมฟ้าการช่าง ใช่ครับ โอ้ยคู่นี้ก็สวย เป็นลายเลย ใช่ครับใช่ ยงวิวัฒน์รับทำประตูหน้าต่างทุกชนิด ก็เลยสวย ใช่ ลงไม้เรียนไทยนี่ โหแบบเป็นแบบค้าไม้เยอะมากครับตรงนี้ เป็นแหล่งค้าไม้เลยนะครับ มีช่องนี้ด้วยนะ ภูนศิลป์มันธนา อันนี้นี่บ้านแบบ สวยๆเลย เริ่มจะหมดแล้วครับนี่ก็เมนปูนใช่ครับ เจริญชัยการช่างเคหภัณฑ์ พาวอินเตอร์กรุ๊ป โอ้โห อันนี้บ้านแบบสีครีมๆเลยนะ สวยมาก ใช่ ใช่มีคนผ่านพอดีเป็นฝรั่งนะครับผมอันนี้ Golden Mountain นะครับ ใช่ครับ Golden Mountain แล้วก็ Golden Mountain Hostel นะครับผมแล้วก็อุดมศิลป์ นะครับ ใช่ครับเป็นย่านตึกเก่าที่มีความเก่าแก่จริงๆนะครับแล้วรวมถึงทางเข้าวัดด้วยนะครับแต่ไม่ใช่งานวัดแล้วนะครับอันนี้ก็ไม้บัวทองนะครับ ได้แล้วโอเค หมดแล้วครับผม อันนี้ก็มาถึงแยกเมนปูนเดี๋ยวเรามาพูดถึงแยกเมนปูนกันสักนิดนึงครับก่อนจะจากกัน นะครับ แยกเมนปูน ใช่ครับแยกนี่แหละครับข้างหน้านี่ครับแยกเมนปูน ด้านนี้ บางทีหลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมถึงชื่อว่าเมนปูน มาถ่ายกันสักก่อน นะครับแล้วก็ขึ้นไปอ่านให้ฟัง แยกเมนปูนนะครับเมนปูน intersection เมนปูนคือเมรุเผาศพที่ก่อด้วยอิฐถือปูนต่างกว่าเมรุเผาศพอื่นๆในสมัยรัชกาลที่1ครับสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเมรุปูนอย่างถาวรขึ้นณวัดสุวรรณารามเป็นแห่งแรกแล้วมาสร้างถวายวังหลวงณวัดอรุณราชวรารามอีกแห่งแต่ที่สร้างเมรุปูนเพื่อจะให้เป็นที่เผาศพผู้มีบรรดาศักดิ์ชั้นรองลงมานอกเหนือจากการเผาศพที่เมรุกลางเมืองแต่เมรุเผาศพแบบนี้ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่3ครับพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระยาเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาตินะครับหรือว่าทัดบุญนาคสร้างเมรุปูนขึ้นอีกแห่งหนึ่งณบริเวณวัดสะเกตราชวรวัดสะเกตวรวิหาร สำหรับปลงพระศพเจ้านายและเสนาบดีเป็นเมรุปูนที่สร้างอย่างวิจิตรพิสดารกว่าเมรุปูนเดิมที่มีอยู่แล้ว ที่มีอยู่เดิมแล้วนะครับ เพราะมีทั้งพระพาโรงครัวโรงโขนโรงหุ่นและทาจุดดอกไม้เพลิงและมีอุปกรณ์สำหรับการเผาศพ ผู้มีบรรดาศักดิ์สูงไว้ครบทุกอย่าง และยังได้สร้างเมรุปูนในบริเวณใกล้เคียงอีกหลังหนึ่งสำหรับปลงศพสำหรับชั้น sorry โอเคนะครับมีคนเดินผ่านนะครับ4คนรวดเลยนะครับผมโอเคขออภัยด้วยต่อนะถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ ทุกอย่างเรายังได้สร้างเมรุปูนในบริเวณใกล้เคียงอีกหลังหนึ่งสำหรับปลงศพชั้นบรรดาศักดิ์ต่ำลงมาและได้ใช้เผาศพอีกเป็นเวลานานจนกระทั่งถึงกาลเวลาที่เสื่อมโทรมลงเนื่องจากมีเมรุหน้าพระพาวัดเทพศิรินทราวาสขึ้นมาแทนแยกเมรุปูนในปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่เตือนให้นึกถึงว่าในดอกเมรุปูนซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของเมรุเผาศพที่เรียกว่าเมรุปูนมาก่อนครับผมโอเคนี่เลยครับแยกเมรุปูน นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ